สวัสดีค่ะ มาพบกับอาบังฟอร์ดนะคะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ วันนี้อาบังอยู่ที่โชว์รูมนะคะอาบังจะพามาดูแคป XLS นะคะ เดี๋ยวจะพาดูด้านนอกก่อนแล้วกันนะคะ ว่าความแตกต่างหรือว่ามันจะมีตัวไหนที่เปลี่ยนแปลงออกมาไหมนะคะ เดี๋ยวเชิญดูด้านหน้านะคะ ก็ด้านหน้านะคะก็คือจะเป็นกระจังหน้าสีเทานะคะ มาด้วย ไฟตัดหมอกมีให้ด้วย ล้อแม็กเป็นล้อ Android นะคะ ตัวนี้ก็คือจะอยู่ที่ขอบ 16 นะคะ ที่มีให้กระจกของเราจะเน้นเลยก็คือจะเป็นกระจกบานใหญ่นะคะ แต่ตัวนี้ก็จะมาเป็นสีเทาเหมือนกับกระจังหน้านะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็คือจะมาพร้อมกับกันชนท้ายนะคะ ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ กระบะเราจุดเด่นเลยกว้างใหญ่ยาวลึกนะคะ ตรงนี้บรรจุได้ตันกว่าเลยทีเดียวนะคะ รับรองสมรรถนะโคตรแน่นนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นขย่มให้ดูนะคะ <laughs> รองรับน้ำหนักแบบเป็น 60 กว่าโลได้นะคะ เราจะมาดูภายในกันนะคะว่าภายในจะเป็นลักษณะยังไงหรูหรา มากน้อยเพียงไหนนะคะ ในความแตกต่างนะคะจากเดิมนะคะ เชิญเลยค่ะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ก็ มีหน้าจอใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะคะ การเชื่อมต่อก็จะเป็นระบบบลูทูธ USB นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดนะคะ ส่วน แคป นะคะ สามารถเปิดได้นะคะ เพื่อความสะดวกสบาย เพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นลงนะคะ เดี๋ยวอาบังจะขึ้นลงให้ว่ามันกว้างแค่ไหน นั่งสบายเลยใช่ไหมคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าซื้อรถก็เดี๋ยวดูเบาะแคปให้นะคะ จะได้นั่งสบายกว่านี้มีพนักพิงอย่างดี วันนี้นะคะอาบังก็พาชมคร่าวๆนะคะ ถ้าสนใจรถฟอร์ดยังไงก็สามารถติดต่ออาบังฟอร์ดได้นะคะ 063-2526-229 นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ